นะคะโดย สื่อมวลชนกิตติศักดิ์ที่ปสาบอกไว้นะคะวันนี้ก็จะมาร่วมทำสื่อบทสื่อด้วยนะคะขออนุญาตค่ะยกศอกซ้ายขึ้นเลยนะคะอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ จากจิตอาสา 904 มาแนะนำการแต่งตัวการทำความเคารพจริงๆแล้วทุกท่านทำกันแล้วแต่จะให้สวยสง่านั้นทำกันอย่างอาสา 904 นะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะก่อนที่ท่านประธานจะมาและพิธีกรคู่ที่ฉันจะมาถึงนะคะเราจะมาแนะนำการทำความเคารพการสวมหมวกผ้าพันคอแล้วก็ชุดการแต่งกายกันนะคะในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนก็จะนำทางมา
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าวันหัส มือลง
เรียนเชิญท่านประธานประจำ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ข้าพุทธเจ้านายวิสาภูลศรีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างประจักษ์ในพระราชวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งปวง เพื่อรักษาสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระบรมราชบุพการีเสมอมา ความสุขของอาณาประชาราษฎร์จึงมีแต่เพิ่มพูนขึ้น พร้อมกันนั้นทุกภัยความยากลำบากต่างๆของพระสงฆ์นิกร ก็พ่ายแพ้แก่พระบารมีนำมาซึ่งความปิติยินดีและความสมนัตเป็นอย่างยิ่งแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และเพิ่มพูนขึ้นเป็นพิเศษในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบคราวนี้ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เราปรองดอง สามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีความรักความผูกพันของสี่สถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน ในวันนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลณโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรแห่งนี้ โดยขอให้จิตอาสาทุกท่านร่วมกันดำเนินกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย และทำงานด้วยความระมัดระวัง คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเราปวงชนชาวไทย ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีจะยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติบ้านเมืองและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวันยหัตถ์ มือลง กิน เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ขออนุญาตทุกท่านยกมือค้างไว้10 วินาทีนะคะเพื่อสื่อ ของโรงแรมใช่ไหมคะ2 3ค่ะ4 5 6ค่ะ7 8 9กัน8 9เรียบร้อยค่ะค่ะ ค่ะโยธาที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะชุดต่อไปด้วยค่ะ ภาพค่ะ จัดโซนกันนะคะ จิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะคะขออนุญาตเราจะแบ่งโซนกันค่ะในส่วนของหัวหน้าหน่วยนั้นแบ่งไปแล้วนะคะ ค่ะ นั้นไปก่อนกลางค่ะ
ต้องให้มัน โอ้ปล่อยเยอะแยะ ไม่จะอยู่ไง ไอ้ครึ่งหนึ่งก็ไปนู่นครับครึ่งหนึ่งท่านลงก็เราไปปล่อยลง มีเขย่าด้วยมีเขย่าด้วยเขย่าด้วยโอ้ย ลงไปนะ ลงไปจับปลาเลยไหม
พี่ช้างมีเขย่าด้วยเหรอ ฮะ
ลงไปเลยลงเลย
ไม่เขย่าไม่สุด
ลงไปเลย
นะคะตอนนี้ที่แห่งนี้ค่ะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต่อไปก็จะอาสาพระราชทานที่มากันในวันนี้นะคะเราก็กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์กันนะคะ
และ ค่อนข้างจะนำเสนอในสิ่งที่เป็นความจริง
ว่างนะคะซึ่งแรงงานจังหวัดได้จัดไว้สำหรับทุกท่านแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเหนื่อยล้านะคะก็มารับน้ำ
3 2ครับ
ครั้งนะคะจิตอาสาพระราชทานระดับจังหวัดระดับอำเภอแล้วก็ระดับหน่วยงานนะคะก็จะต้องมีภาพเพื่อรายงานไปยังภาคสี่แล้วก็พระองค์ท่านได้ทราบนะคะเพื่อที่จะดูการทำงาน
ไหนว่าทาสีด้วยอ่ะ วิ นี่ตากล้องตัวจริง ตากล้องตัวจริง
วันนี้แหละ